ยุทธศาสตร์หลักมันอยู่เด็กระหว่าง3ขวบถึง9ขวบ นะครับ
3 ถึง 9
3ถึง9ขวบ
ครับ
แล้วในประเทศที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเอา ทรัพยากรทั้งบุคคลทั้งกำลังเงิน นะฮะทั้งกระบวนการต่างๆเนี่ย ทุ่มเข้ามาที่เด็ก
อืม
ในช่วงวัยนี้นะฮะให้มีทัศนคติที่ถูกต้องค่านิยมที่ถูกต้องสันดานที่ดี นะฮะ คือหมายถึงว่าพอเลย9ขวบไปแล้วให้มีโรงเรียนดียังไงครูดียังไงแต่ว่าเราไม่ได้ฝังสันดาน ที่แรงๆดีๆเอาไว้เนี่ยถึงตอนนั้นเขาก็เป๋
อืม
นะครับ ถ้าเราหันมาให้ความสำคัญมากๆหน่อยนะครับ ตรงอายุระหว่างนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า เด็กไทยในอนาคตเนี่ยจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ และอย่าไปคิดว่า ทีวีเป็นสิ่งไม่ดี เกมเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะผมเชื่อว่าเด็กเนี่ย
อืม
มันหนีไม่พ้นจะต้องชอบดูทีวีชอบดูเกมทำไมไม่ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะฮะมาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะ ปลูกฝัง ค่านิยมต่างๆ
ครับ
ที่ดีไว้ยกตัวอย่างง่ายๆญี่ปุ่นทำการ์ตูนโดเรมอนออกมา ดูเฉยๆเนี่ยโอ้โหมันเป็นการ์ตูนที่เหมือนกับ สำหรับเด็กแต่ดูลึกๆแล้วไม่ใช่เลยนะฮะ
อืม
โอ้โหลึกมากเลยแล้วเด็กที่ดูแล้วเนี่ยเขาเรียนรู้อะไรไปหลายๆอย่าง
ครับ
โดยไม่รู้ตัว
ครับ
ทำไมเราไม่ลองใช้กุศโลบายเช่นนี้บ้าง
เด็กก่อนวัยเรียน 3-5 ขวบ ถามว่าขณะนี้ใครรับผิดชอบและไปดูในนโยบายการปฏิรูปการศึกษาว่าจะให้ใครรับผิดชอบผมนับไม่ถ้วนเลยครับว่ากี่กรมกี่กระทรวงกรมพัฒนาชุมชนกรมประชาสงเคราะห์สำนักงานสถาบันราชภัฏสปช.ใครต่อใครแต่ว่าใครล่ะครับจะเป็นคนดูแลในแง่ของคุณภาพพื้นฐานว่าเราต้องการให้เด็ก3ขวบถึง5ขวบเนี่ยได้อะไร
อืม
นะครับทำไมเราไม่ดูตรงนี้นี่จุดหนึ่งจุดที่2ผมยกเป็นตัวอย่างระดับอุดมศึกษา ขณะนี้ปรากฏว่า ความรับผิดชอบของ การจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นมีมหาวิทยาลัยของรัฐมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐมหาวิทยาลัยเอกชน และขณะนี้สถาบันในกระทรวงศึกษาธิการเองเปิดสอนระดับปริญญาตรีต่อไปจะเปิดสอนระดับปริญญาโทปริญญาเอกทำงานค่อนข้างที่จะถ้าไม่มีการดูแลและจัดการที่ดีซ้ำซ้อนเหลื่อมล้ำกันอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายเพื่อจะเชื่อมโยงมาที่คุณหมอก็คือว่า ขณะที่กระทรวงหรือทบวงกำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาของตัวเองอยู่ เราทิ้งทรัพยากรที่มีค่าอย่างที่คุณกฤษฎาได้พูดสื่อสารมวลชน ไม่เข้าไปดูแลจริงๆจังๆว่าเราใช้สื่อวิทยุเราใช้สื่อโทรทัศน์เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือไม่อย่างไร
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ช่อง 11 นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าพอช่อง 11 ตั้งขึ้นมาบอกเพื่อการศึกษา นะครับเพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของรัฐ เวลาผ่านมา 5-6 ปี 7 ปีอะไรเกิดขึ้นหน่วยงานเพื่อการศึกษาเองถอยไม่ใช้ช่อง 11 เพราะเจอปัญหาว่ามีความปัญหาว่าเวลาที่ได้ก็ไม่แน่นอนมีรายการคุณขอมา
อืม
กลายเป็นว่าคนที่จะจัดการศึกษาจริงแล้วใช้ช่อง 11 ซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรถอยไปทำโครงการมีงบประมาณเท่าไหร่ครับเป็นผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมต้องทุ่มเทไปเท่าไหร่ทั้งๆที่ความจริงคนที่จะสามารถรับ สัญญาณผ่านดาวเทียมมันน้อยกว่าเครือข่ายซึ่งรัฐมีอยู่แล้วแล้วรัฐก็ไม่เคยคิดว่ารัฐไม่ได้เป็นเจ้าของแค่ช่อง
อืม
11 3 5 7 9 แม้กระทั่งโทรทัศน์บอกรับเป็นสมาชิกที่อนุมัติสัมปทานไปมันก็ของรัฐทั้งนั้นทำไมไม่เอาตัวนั้นเนี่ยไปเป็นตัวที่ระดมทรัพยากรมาจัดการศึกษาผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะไม่ได้คิดคือต่างคนต่างทำ
ครับ
ถ้าเราจะบอกว่าปรัชญาของเราเนี่ยเราจะต้องเน้น ที่การพัฒนาเด็กแล้วก็เป็นเด็กประถมและมัธยมด้วยนะครับกลุ่มวัยรุ่นนี่ก็เป็นช่วงการเรียนรู้ที่สำคัญ2กลุ่มนี้นะครับให้คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นแล้วก็อยู่รอดในสังคมแบบยุคข้อมูลข่าวสารนี้ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะต้องปรับ กระบวนการเรียนการสอนทั้งหมด เมื่อแผนที่แล้วนะครับกระทรวงศึกษาก็พยายามจะทำการปรับกระบวนการเรียนการสอนนะครับเรามีในกระทรวงศึกษานี่จะมีคำว่าการเรียนใช้หลักของการสอนแบบเป็นกระบวนการใช่ไหมครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าผมคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะท่านก็เล่าให้ฟังว่าก็มีการอบรมขึ้นมาว่าการเรียนการสอนแบบกระบวนการนั้นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและเป็นกลุ่มแต่ว่าการอบรมทั้งหมดนะเป็นการเลคเชอร์ฮะ
อืม <laughs> คนสอนเขานั่นนะครับใช้เลคเชอร์เอา
แล้วเรา ฮะ คนอบรมครูนี่คือเลคเชอร์นะฮะเรื่องกระบวนการเรียนการสอนแบบกระบวนการทักษะกระบวนการเป็นกลุ่มแล้วเรามันจะเกิดขึ้นในโรงเรียนนี่ยากมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วเวลานี้เนี่ยประถมนี่ยังมีความเป็นกระบวนการมากยิ่งกว่ามัธยมนะครับ
ครับ
ประถมนี่เราไปดูในห้องเรียนยังจัดกันเรียนกันเป็นกลุ่มนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาประสิทธิภาพในการใช้กระบวนการกลุ่มให้เด็กคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นให้มากนะครับพอขึ้นมัธยมเพื่อไปเข้าแถวเหมือนเดิม นะครับไปเข้าแถวเหมือนเดิม แต่อันนี้เป็นแค่สิ่งแวดล้อมแต่ข้างในหัวใจจริงๆคือการพัฒนาครู
เป็นไปได้ไหมครับว่าคนอบรมเขาว่าให้ใช้กระบวนการกลุ่มเนี่ยตัวเองบอกเขาได้แต่ให้ทำจริงๆตัวเองทำไม่เป็น
นะครับ